ยินดีต้อนรับสู่ XELF by Sansiri คอนโดใจกลางพระราม สี่ ที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณ Be Your Best Self ในทุกวันที่ใช้ชีวิตเมือง ที่นี่คือพื้นที่ที่ประสานความเป็นเมืองกับความเป็นส่วนตัว ภายใต้แนวคิด Dynamic Variation ซึ่งสะท้อนจังหวะชีวิตที่เปลี่ยนไปของคนเมือง ดีไซน์แบบ Modern Luxury with Organic Touch ช่วยให้ทุกมุมทั้งทำงานและการพักผ่อน ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ทำเลพระราม สี่ ของ XELF ถือเป็นจุดเชื่อมสำคัญ ใกล้ บี ที เอส ทองหล่อเพียงไม่กี่นาที เชื่อมต่อ EmQuartier One Bangkok และศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทั้งยังรายล้อมด้วยอาคารสำนักงาน แหล่งไลฟ์สไตล์ และร้านอาหารที่มีแรงบันดาลใจของคนเมือง โปรเจกต์ตั้งอยู่บนที่ดินประมาณ สี่ ไร่ ประกอบด้วยอาคารพักอาศัยสูง สามสิบเจ็ด ชั้น จำนวนที่พักรวม เก้าร้อยสี่สิบหก ยูนิต และร้านค้าอีกไม่กี่ยูนิต เพื่อให้ความเป็นชุมชนที่ครบถ้วน แต่ยังคงความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัย XELF เสนอห้องที่หลากหลาย เริ่มจาก Simplex แบบ หนึ่ง ห้องนอน ขนาดตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบสามจุดเจ็ดห้า ถึง สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของโครงการ ไปจนถึง สอง ห้องนอนและ สาม ห้องนอน สำหรับผู้ที่ต้องการพื้นที่มากขึ้น อีกหนึ่งจุดขายที่โดดเด่นก็คือห้องแบบ loft ฟังก์ชัน สอง ชั้นที่ให้ความสูงโปร่ง และความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต เหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้ง space ทำงานและมุมพักผ่อนในยูนิตเดียว การจัดวางฟังก์ชันในแต่ละยูนิตถูกคิดมาเพื่อการใช้งานจริง ทั้งพื้นที่ครัวที่เชื่อมต่อ space นั่งเล่นที่รับแสงธรรมชาติ และมุมอเนกประสงค์ที่ปรับเป็นมุมทำงานหรือห้องนอนเล็กได้ตามต้องการ ที่ XELF คุณจะพบกับพื้นที่ส่วนกลางที่ออกแบบมาเพื่อให้ใช้ชีวิตสมดุล เริ่มจาก Welcome Lounge ที่อบอุ่นเป็นกันเอง Whisper Garden และ Sky Retreat สวนและมุมพักผ่อนหลากบรรยากาศ ให้คุณเลือกเติมพลังหรือ recharge ก่อนและหลังวันทำงาน Signature Pool ที่มีความยาวตอบสนองการออกกำลังกายและการพักผ่อน พร้อม Viewing Terrace สำหรับการอาบแดดและชมวิวเมือง มองเห็นโค้งน้ำบางกระเจ้าในมุมไกล ให้ช่วงเวลาผ่อนคลายเป็นส่วนหนึ่งของทุกวัน Rhythm Club ฟิตเนสครบทั้ง cardio และ weight training พร้อมห้องโยคะ โซน cardio ดีไซน์เปิดรับวิว เพื่อให้การออกกำลังกายไม่น่าเบื่อ และเชื่อมต่อกับสุขภาพกายใจไปพร้อมกัน ไอเดียห้องทำงานจาก Idea Lounge และ Executive Suite ออกแบบมาให้รองรับการทำงานแบบไฮบริด มีมุมนั่งเล่นทำงานกลุ่ม Long Table เคาน์เตอร์บาร์สำหรับงานครีเอทีฟ และห้องประชุมขนาดต่างๆ ที่พร้อมใช้งานจริงในบรรยากาศผ่อนคลาย Cloud Lounge มุมพักผ่อนชั้นสูงสำหรับชมวิวเมือง และ Entertainment Zone พร้อมระบบเสียงและภาพระดับพรีเมียม เหมาะสำหรับการสังสรรค์หรือชมภาพยนตร์กับเพื่อนๆ ลองจินตนาการยืนอยู่บนชั้นสูงๆของเซลฟ์ ชั้นกลางให้วิวเมืองที่โอบล้อมด้วยตัวอาคารและพื้นที่สีเขียว ชั้นสูงยิ่งขึ้นมองเห็นเส้นสายสกายไลน์ของกรุงเทพ บนชั้นท็อป คุณจะได้สัมผัสมุมมองแบบพาโนรามา ทั้งกลางวันบรรยากาศเมืองศิวิไลซ์และกลางคืนที่เห็นแสงไฟเมืองระยิบราวกับดวงดาวเรียงตัว เซลฟ์ออกแบบให้รองรับการใช้ชีวิตยุคใหม่ ด้วยบริการอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ส่วนกลาง อี วี Charger สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ห้องซักผ้าอบผ้า รวมทั้งพื้นที่เตรียมอาหารส่วนกลาง ที่ช่วยคุณเติมความสะดวกสบายการใช้ชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัยยังคงเป็นมาตรฐานจากแสนสิริ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กล้องวงจรปิดทั่วพื้นที่ และระบบการเข้าออกที่ออกแบบมาเพื่อความสบายใจของผู้อยู่อาศัย เซลฟ์เหมาะสำหรับคนทำงานที่ต้องการความคล่องตัวและพื้นที่เป็นของตัวเอง คู่รักที่มองหาคอนโดในย่านไลฟ์สไตล์ ไปจนถึงนักลงทุนที่มองหาหน่วยปล่อยเช่าในทำเลพระรามสี่ ทำเลที่มีความต้องการเช่าสูงจากกลุ่มคนทำงานและชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในย่านนี้ รวมกันแล้ว เซลฟ์คือคอนโดที่ให้คุณทั้งพื้นที่ ผลงานดีไซน์ และส่วนกลางที่ช่วยให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ทุกมุมคิดมาเพื่อใช้ชีวิตเมือง สะดวก เท่ และมีคุณภาพ อยากเห็นชีวิตแบบนี้ด้วยตัวเองหรือยัง สแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอเพื่อลงทะเบียนนัดชมโครงการโดยตรงกับบริษัท หรือแอดไลน์ Official ของเราเพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม และหากสะดวก โทรเลยที่ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หก ห้า ห้า แปด ทีมงานพร้อมต้อนรับคุณแบบ Exclusive ให้คุณเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดที่ XELF by Sansiri XELF by Sansiri Be Your Best Self ขออนุญาตนำเสนอท้ายคลิปนะครับ โซลาร์เซลล์พร้อมแบตเตอรี่สำหรับกล้องวงจรปิดจาก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เหลือเพียง หกพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท สแกน คิว อาร์ Code เพื่อข้อมูลเพิ่มเติม หรือคลิกลิงก์ใน Description เลยครับ